ขโมยรองเท้า แพนด้าขโมยรองเท้า พัดลมพังนะคะ วันนี้ไปซื้อพัดลมให้แพนด้ากับเป๊ปซี่ใหม่นะคะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ สวัสดี <laughs> FC ทุกท่านนะคะ ดูค่ะ ดู ย้ายที่นอนใหม่นะคะ ฝนตกเปียกหมดเลยค่ะ หลังบ้านไม่มีที่นอนเลยค่ะ เสียงเขียดก็มีนะคะ โอ้ย เล็บยาวไปเลย ไปนู่นไปนู่นไปตรงพัดลมไปยุงเยอะไป เอารองเท้าออกมา มานี่มา เอารองเท้าออกมา ไอ้คนหนึ่งคาบ คาบอะไรนะ ที่ซื้อให้วันนั้นนะคะ อาหาร อันนึงก็รองเท้าค่ะ คาบไม่วางนะคะ ขอรองเท้าคืนมา ไม่มีรองเท้าใส่มา ไอ้ตัวเนี้ยตายุงกัดตาเนี่ยค่ะ นะคะ ตายังไม่หายเลยค่ะ เอาแต่มียาทาแล้วค่ะ รองเท้า ขโมยเลย ขโมยต่อ มีอีกข้างหนึ่ง ฝนตกน้ำก็สาดเข้ามาค่ะ น้ำก็เซ็นเข้ามา ก็เลยต้องหามุมใหม่ให้เขานอนค่ะ บางทีกลางดึกค่ะ เปียกแล้วก็ร้องกันนะคะ โอ้ เป๊ปซี่ เป๊ปซี่ กระดิกหางกับปากก็ นี่แพนด้านะคะ พร้อมค่ะ อันนี้เอามาปิดประตูค้ำประตูไว้นะคะ ประตูชอบปิด บางวันก็จะเปิดไว้ไม่ขังค่ะ ปล่อยไว้ เปิดพัดลมให้ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบพระคุณทุกการรับชมนะคะ คลิปนี้พาชมความน่ารักของเจ้าแพนด้ากับเป๊ปซี่ค่ะ เพื่อนคู่ยากค่ะ เพื่อนคู่ยากของน้องน้ำชาค่ะ ไม่แยะ ไม่สนใจแล้วค่ะ ไม่มามองเลยค่ะ ช่วงนี้ เพราะว่าโตแล้วไม่มาอุ้มเหมือนแต่ก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะ คลิปนี้ขอจบเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ แพนด้า บ๊ายบาย บายค่ะ